พบกับผม Toze Channel ครับกับอร่อยล้ำเส้นครับมาอร่อยกันถึงสุราษฎร์ธานีครับที่ร้าน VANILLA และดูตึกเขาครับ ไม่ธรรมดา มีนกบินผ่านด้วย นะครับสังเกตไหมครับว่าอยู่ข้างๆโรงเรียนกวดวิชาสถาบันกวดวิชาคุมองนะครับ ใช่หาไม่ยากถ้ารู้ว่าคุมองอยู่ไหนก็หาร้าน VANILLA ได้ไม่ยาก นะครับทางด้านข้างร้านอยู่ตรงนี้ เนี่ยคืออย่าขับเลยนะครับเพราะขับเลยมันก็จะไม่เจอร้านนี้เนี่ยโอ้โหไง ใช่สุราษฎร์ นะครับ โอเคเปิดครับโอเคโอ้โห มาต้อนรับสงกรานต์กันเลยเหรอเนี่ยนี่ครับ VANILLA คาเฟ่แอนด์บิสโตร นะครับโอ้โหยังมีการตกแต่งธีมเป็น สงกรานต์กันอยู่เลยนะครับ คือทรงแล้วเหมือนเอาของทางเหนือผสม <laughs> เหมือนร่มบ่อสร้างยังไงไม่รู้ นะครับก็การตกแต่งร้านเขาสวยมากนะครับจะดูแบบเหมือนฝรั่งฝรั่งหน่อย นะครับถ้าชอบสไตล์แบบนี้ ไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศครับสุราษฎร์ธานีก็มี ร้านละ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 ลาย <laughs> เห็นไหมครับดูที่นั่งเขาครับโอ้โหไม่ธรรมดา นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูเมนูอาหารครับว่ามี อะไรให้เลือกบ้าง นะครับ <coughs> นี่ยังอยู่ในกลิ่นอายของสงกรานต์อยู่นะครับยังเหมือนแบบธงเทิงยังอยู่ นะ ก็มี celebrate นะครับจะมีชาโรเซ่ นะครับทาโรโร่ชาข้าวญี่ปุ่น นะครับแล้วก็ เลอเบอรี่พาเฟ่เยสพีซมูมอคค่าแล้วก็หอมละมุน นะครับส่วนอาหารก็จะมีแกงเผ็ดเป็ดย่างอกเป็ดซอสส้ม แล้วก็เมี่ยงแซ่บสปาเกตตี้ฮ่องกงกากหมูข้าวซอยไก่ทอดแล้วก็ครัวซอง Heaven Bite นะครับซึ่งผมเลือกเป็นข้าวซอยไก่ทอดนะ ใช่ มาทั้งทีก็เลือกเมนูที่คิดว่า น่าจะโอเคแล้วกันต้องลองทานซะหน่อย นะครับผมร้าน VANILLA เหนื่อยข้าวไม่สั่งเลยก็คือประมาณว่าหิวไหมประมาณนั้นก็สั่งเลย ประมาณนี้ นะครับมาสุราษฎร์จะพลาดร้านนี้ได้ไงก็ไม่พลาดนี่ไงครับก็มาถึงแล้ว นะครับร้านอยู่ตรงทางไปบางกุ้ง นะครับ นอกจากจะมีแกงเขียวหวานโรตีแล้วยังมีไก่ทอดซอสเกาหลีด้วยครับโอ้โหแล้วยังมีของทานเล่นอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับให้ได้เลือกกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยกพลขึ้นบก <laughs> นะครับก็คืออะไรนะ Mix Seafood with Spicy Chili Sauce อะไรเงี้ยชื่อแปลกๆ เฟรนช์ฟรายสามเกลอโอ้โหชื่อ ใช่ Crispy French fry serve with three style dipping sauce โอ้โหซอส3แบบให้เลือกรวมถึงปลาหมึกชุบแป้งทอดด้วยครับโอ้โหเยอะแยะมากมาย นะครับแกงไตปลาปลาย่าง ใช่ครับหมูฮ้องก็มีนะครับหมูฮ้อง โอ้โหเพียบเลยแกงพื้นบ้าน นะครับไทยซุปอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหเยอะแยะมากมาย นะครับ dip set หลนเนื้อปูโอ้โหผัด vegetable นะครับ แล้วก็เส้น noodle แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอ้โหมีสลัด ยำโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับ กับข้าว นี่ครับและที่สำคัญครับร้านอยู่สุราษฎร์ครับแต่มีหมูยออุบลด้วยทอดกระเทียม นะหมูแดดเดียวก็มี นะครับโอ้โห ใช่ครับเพียบเลยครับ โอ้เห็นแล้วหิวขึ้นมาเลยละสิ พิซซ่าก็มีครับมีให้เลือกหลายรูปแบบด้วยกันหลายหน้าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแฮมชีส Hawaiian Margherita ชีสไก่ spicy ซาลามี่ต้มยำกุ้งไส้กรอกเยอรมันหรือว่าผักขมแซลมอนก็ได้ครับ มีให้เลือก เพียบเลย นะครับต้องที่นี่เลยครับร้านวานิลา แล้วก็พาสต้านะครับพวกสปาเกตตี้มักกะโรนีเฟตตูชินี่นะครับโอ้โหให้เลือกเยอะแยะมากมายรวมถึงอาหารยุโรปจานหลักครับ โอ้เห็นไหมมีทั้งอาหารไทยอาหาร ใต้แล้วก็อาหาร ยุโรปด้วยนะครับรวมถึงสลัดอะไรก็มีหมดเลยนะครับผมสเต็กไก่ spicy นะครับสเต็กไก่ cordon bleu นะครับโอ้โห สเต็กแซลมอน white wine ก็มี Snow Beef ribeye steak โอ้โห vanilla combo mixed grill ขาหมูเยอรมันมีหมดเลยนะครับให้เลือก healthy drink นะครับเพียบเลยแล้วก็ soft drink โอ้โหเครื่องดื่ม เต็มไปหมดเลยนะครับให้เลือก นะครับแล้วก็นี่ครับ Vanilla Selection นะครับซึ่งผมเลือกไว้นะเป็น super vanilla ตอนแรกนึกว่าผสมกันสรุปว่ามีเลือกแบบเดียวก็คือ vanilla frappe with espresso หรือช็อกโกแลตซอสนะครับหรือนะครับแสดงว่าถ้าไม่ชอบกาแฟก็มีช็อกโกแลตซอสให้เลือก นะครับผมโอ้รวมถึงบิงซูอะไรอย่างนี้ก็มีด้วยนะครับของหวานเขาเรียกว่าหลากหลายจริงๆร้านนี้นะครับถ้าคิดไม่ออกนึกไม่ออกไม่รู้ว่าจะมาทานที่ไหนมาร้านไหนนะครับ ขอให้วานิลาเป็นตัวเลือกสักร้านของคุณผู้ชมที่จะมาเที่ยวที่สุราษฎร์ นะครับ อร่อยไหม อร่อยไหมใช่ไหม ขอบคุณค่ะโอเคได้เดี๋ยววันนี้พอดีเดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อนะครับอาจจะทานไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวจะหาว่าพูดเยอะแยะทำไมทานนี่โอ้ก็เวลามีน้อยครับ นะไม่ได้ว่าถ้ามีเวลาเยอะๆก็มาทานกันสิครับมา รับประทานกัน นะ โอเคตกแต่งสวยมากเลยนะชอบมากเลย นะอย่าลืมครับ แวะมาทานได้ครับที่ VANILLA นะครับ นี่ เอาไปเก็บก่อน <laughs> ถือเขาก่อน โอเคครับรออาหารอยู่นะครับเดี๋ยวคิดว่าคงต้องกระเถิบไปช่วงหน้าแล้วเพราะว่ายังไม่ทัน ครับโอ้ยคมสวยมากช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ